同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน第七课第七课แปลว่าบทที่เจ็ดนะคะ ให้ student หยิบหนังสือเล่มสีขาวขึ้นมาได้เลยนะคะ ในบทที่เจ็ดนะคะ จะเรียนเรื่องต้าเซี่ยงหุยโหยหยงต้าเซี่ยงหุยโหยหยงนะคะ แปลว่าช้างสามารถว่ายน้ำได้หรือว่าช้างว่ายน้ำเป็นนะคะเลี่ยนสีเลี่ยนสีแปลว่าแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราซื้อจะพาไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง นะคะ ในหน้าที่ สามสิบแปด จะเป็นเสียฮั่นจื่อ เสียฮั่นจื่อแปลว่าเขียนตัวอักษรภาษาจีนนะคะ ให้เขียนตัวนี้นะคะ เขียนตัวนี้ได้เลย ต่อไปนะคะ ในตอนที่สองนะคะ จะเป็นให้ student นะคะ เขียนคำแปลอย่างเดียวนะคะ ลองไปดูที่ตัวอย่างนะคะ คำว่าควา ควาตัวนี้แปลว่าดอกไม้หรือแปลว่า flower นะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งนะคะ คำว่าหลาน หลานตัวนี้แปลว่าสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ จะเขียนภาษาไทยก็ได้ หรือว่าจะเขียนภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ข้อที่สอง ฉา ฉาตัวนี้แปลว่าชานะคะ ตัวที่สาม ใช่ ใช่ ใช่ตัวนี้แปลว่าผักนะคะ คำที่สี่ ชาวเหมย ชาวเหมย ชาวเหมยแปลว่าสตรอเบอรี่นะคะ คำที่ห้า ผูเถา ผูเถา แปลว่าองุ่นนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ สามสิบเก้า จะเป็นการเสียฮั่นจื้อเหมือนเดิมนะคะ เสียฮั่นจื้อแปลว่าเขียนตัวอักษรภาษาจีนนะคะ ให้ดูที่สองตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวแรกคือคำว่าหุย หุยตัวนี้แปลว่าสามารถนะคะ สามารถเขียนจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ หุยตัวนี้มีทั้งหมดหกขีดด้วยกันนะคะ ต่อไปตัวคำว่าเชอร์ เชอร์ตัวนี้แปลว่ารถนะคะ เขียนจากบนลงล่างเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมดสี่ขีดด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ สี่สิบ นะคะ จะเป็นสองคำนี้นะคะ คำแรกนะคะ คำว่าซัวฮวา ซัวฮวานะคะ คำว่าซัวตัวแรกนะคะ ให้เขียนจากซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่างนะคะ มีทั้งหมดเก้าขีดด้วยกันนะคะ ต่อไปคำว่าขว้า ขว้าก็เขียนเหมือนกันก็คือจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะ ขว้าตัวนี้มีทั้งหมดแปดขีดนะคะ ต่อไปตัวด้านล่างนะคะ คำว่าจั่ว จั่วตัวนี้แปลว่าทำนะคะ จั่วให้เขียนจากซ้ายไปขวานะคะ มีทั้งหมดสิบเอ็ดขีดด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด คำว่าใช่ ใช่ตัวนี้ให้เขียนจากบนลงล่างนะคะ จะมีทั้งหมดสิบเอ็ดขีดด้วยกันนะคะ หน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ จะเป็น grammar นะคะ โดยที่เขาบอกว่าให้ student แต่งประโยคนะคะ ทั้งหมด สอง ข้อด้วยกัน ข้อละ สอง ประโยคนะคะ โดยที่ข้อ หนึ่ง เราซื้อใช้คำว่าจั่วช่ายใช่ไหมคะ จั่วช่ายแปลว่าทำอาหาร แล้วเราซื้อกำหนดให้เป็นหุ้ยที่แปลว่าสามารถ หรือว่าแปลว่าเป็น กับปูหุ้ยที่แปลว่าไม่สามารถแล้วก็ไม่เป็นนะคะ โดยหุ้ยเราซื้อจะให้มาอยู่ในข้อ A ข้อ A เราซื้อจะบอกว่าฉันทำอาหารเป็น ดังนั้นเราซื้อต้องใช้หุ้ยใช่ไหมคะ เราซื้อแต่งเป็น我会做菜我会做菜นะคะ แปลว่าฉันทำอาหารเป็น แสดงว่าข้อ B ต้องใช้คำว่าปูหุ้ย ปูหุ้ยแปลว่าไม่สามารถหรือว่าแปลว่าไม่เป็นนะคะ เราซื้อกำหนดมาว่าเขาทำอาหารไม่เป็น แสดงว่าประโยคนี้ต้องแต่งเป็น他不会做菜他不会做菜โดยที่ประโยคนี้นะคะ จะเหมือนภาษาไทยเลยก็คือใช้ประธานกริยาแล้วก็กรรมเหมือนกันนะคะ ต่อไปลองไปดูข้อที่สองนะคะคำว่าข้อคว้าข้อคว้านะคะข้อคว้าแปลว่าวาดรูปนะคะ เราซื้อจะลองใช้คำว่าสีฮวนที่แปลว่าชอบกับปู้สีฮวนที่แปลว่าไม่ชอบนะคะ ข้อ A เราซื้อกำหนดเป็นฉันชอบวาดรูปนะคะ เป็นประโยคง่ายๆเลย ฉันชอบวาดรูปก็คือ我喜欢画画我喜欢画画นะคะ我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ画画แปลว่าวาดรูป ฉันชอบวาดรูปนะคะ ต่อไปข้อ B เราซื้อจะกำหนดเป็นปฏิเสธก็คือใช้ปู้สีฮวนแปลว่าไม่ชอบนะคะ เราซื้อกำหนดว่าเขาไม่ชอบวาดรูปนะคะ ก็คือแต่งได้ว่า他不喜欢画画他不喜欢画画他แปลว่าเขา不喜欢แปลว่าไม่ชอบ画画วาดรูป他不喜欢画画แปลว่าเขาไม่ชอบวาดรูปนะคะ เป็นประโยคง่ายๆเลยนะคะ student สามารถลอกตามเราซื้อได้เลย หรือว่าใครอยากจะคิดเองก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คนที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งแบบฝึกหัดเข้าไปในกลุ่มส่งงานของเราซื้อได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องสร้างโน้ตหรือว่าสร้างอัลบั้มนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะสร้างโน้ตหรือว่าสร้างอัลบั้ม รบกวนแท็กชื่อของเราซื้อแล้วก็พิมพ์ให้หน่อยนะคะว่าให้เราซื้อเข้าไปตรวจในโน้ตนะคะ หรือว่าในอัลบั้มก็ได้นะคะเชียเชียตาเจียขอบคุณค่ะทุกคน。